ครับ สวัสดีครับผม เอ๋ คอแข็งมาแล้วครับผม มื้อนี้บ่ได้ถ่ายอาหารโดนเนาะ เมนูอาหารเนาะ ว่าถ่ายหยังเนาะ มื้อนี้ครับ เมนูเด็ดเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาพามาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับ
ยุงมาตัวนี้
มาเบิ่งครับว่าเฮ็ดหยังอยู่ครับ สวัสดีครับแม่ยายหวน
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังครับแม่ยายหวนมื้อนี้
สับไก่
มีไก่บ้านหรือไก่พันธุ์ครับนี่
โอ้ย ไก่บ้านแหละเนาะ
โอ้ ไก่บ้านครับ
ไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์บ่กินแล้ว ไก่พันธุ์
ไก่พันธุ์บ่กินครับ เป็นโรคเกาต์อะ
เออ
นี่ครับ ไก่บ้านครับ โตแม่เนาะ งามเลยครับนี่ ป๊าด นี่ครับ ไก่บ้านนะครับผม นี่ครับ กำลังชำแหละครับ เฮ็ดหยัง
แกงใส่หยวกบ้านๆ
โอ้ ของโปรดเลยตัวนี้ แกมเหล้าได้บ่ บ่ แกมเหล้าได้บ่
เอ้ย บ่ บ่
แกมได้กินกับข้าวเด้อ โอ้ ตัวนี้แกมเหล้าบ่ได้นะพี่น้อง ซวยเลยว่าผม
บ่ บ่
เป็นจังได๋เนาะ แกมเหล้าบ่ได้
กินกับข้าวบ่ได้แกมเหล้า
โอ้ ซวยแล้ว ผมซวยแล้วครับ แข็งซวยแล้วครับ นี่ครับ กำลังสับอยู่
บ่แกม
นี่ครับ คือหยวกครับ มาเบิ่งหยวกครับ มาเบิ่งหยวกนี่ครับ หยวก โอ้ ใสๆ เลย หยวกใสๆ เลย นี่ครับ ใส่หยวกครับ นี่ครับ เพิ่นครับ โอ้ย ที่เรามาเป็นแกมเหล้าแค่ไหน โอ้ เสียดายแกมเหล้าใส่เนาะ นี่ครับ แกมเหล้าใส่ครับ กินเขา
กินกับเขา กินกับเขา ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สับไปใส่ครับ ไม่ใส่หม้อเลยครับ ไม่ใส่หม้อเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่หม้อเลยครับ เลยครับ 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 เนี่ยครับ ไป ใส่แกงเลย โอ้โห เดี๋ยว ใส่แกงครับ แกงใส่ ใส่ไป ชิวครับ ใส่หลาย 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 โอ้โห นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ครับ พามาเปิดเบิ่งครับว่าเป็นไงเนาะครับ พอสิสุกไปเนาะครับ พามาเปิดเบิ่ง มาเปิดครับ เป็นไงครับ โอ้ กำลังสดพี่น้อง กำลังสดเลย กำลังสดพี่น้อง ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว หยวกสุกครับ ใกล้สุกพอดีครับ ครับ มาเบิ่งครับ ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้อง ใส่อีกนะครับเนี่ย โอ้ เหลือผักอีตู่ เหลือผักอีตู่ครับเนี่ย อ๋อ ใส่ต้นหอมไปแล้วครับ โอ้ย เฮ็ดยากเลยครับ เฮ็ดยากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ต้นหอมไปแล้วครับ นี่ครับ ใส่ นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ใส่ผักอีตู่ แมงลักบ่แม่นบ่ ผักอีตู่ลาวเนาะ มันบ่เป็นคนไทยแค่ขวบอ่ะ โอ้ย ที่แค่ขวบนะครับนี่ เอ๊ะ ลืมบอกไปครับนี่ ขวบครับ โอ้โห นี่ครับ ขวบครับ โอ้โห คนครับไป นี่ครับ
กินกันนะพี่น้องเอ้ย
ครับฝีมือเองเหมือนครับ
จิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มมันครับ จะได้ปะไอ้พวกกินนะ
รสชาติ
ไว้ที่บอลได้ชิมนะครับใส่ไปตัวครับ ใส่ไปตัวสุดท้ายแล้วค่อยชิมครับก็กินพร้อมกันนะครับโอ้หายหยวดครับโอ้ไงครับนี่หมอไงครับ ครับพวกเราใส่ไปตัวเลยครับบึ้ม ตัวแล้วตัวแล้ว ครับเป็นน้ำเสร็จพิธีครับ เชิญรับประทานได้ครับตักไปกินเหล้าแก้มเหล้าไม่ได้ครับกินกับข้าวครับผมเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับเดี๋ยวลองชิมกันเลย มาครับลองดู นัว ไปเลย นัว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  หอมใบยังหลัก ห่อน สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดครับ ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับรับชมคลิปต่อไปครับเอ๋แข็งสวัสดีครับ